สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ดิฉันผู้เข้ารับการประเมิน นางปาริชาติกันมั่งมี ตำแหน่งครูคศหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่ตะละโมง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่แดด อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ เกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คุณวุฒิทางการศึกษา จบปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติการรับราชการ รับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่แดด อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ อายุราชการรวม แปด ปี ห้า เดือน ดิฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะนำเสนอผลงานประกอบการประเมินให้แก่คณะกรรมการประเมินทุกท่านค่ะ ดิฉันปฏิบัติหน้าที่การสอนดังนี้ สอนชั้นอนุบาลเด็กปฐมวัย สอนบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ซึ่งแบ่งออกเป็น หก กิจกรรมหลักดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย อย่างอิสระตามจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กได้ฟัง พูด สังเกต คิด และปฏิบัติการทดลอง สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ได้แก่ การวาดภาพระบายสี การปั้น การพิมพ์ภาพ การพับ ฉีก ปะ สี่ กิจกรรมเสรี เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เล่นกับสื่อ เครื่องเล่น อย่างอิสระในมุมการเล่น ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง โดยจัดให้เด็กได้ออกนอกห้องเรียน ไปสู่สนามเด็กเล่น ที่บริเวณกลางแจ้ง โดยยึดเอาความสนใจ หก กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นกิจกรรมการเล่นที่มีกระบวนการเล่นตามชนิดของเกมประเภทต่างๆ ดิฉันปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายดังนี้ รักษาราชการแทนหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่ตะละโมง เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวัน เป็นคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ประสานงานร่วมมือกับชุมชน และจัดทำโครงการต่างๆของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่ตะละโมง ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย ด้านการมีวินัย ดิฉันมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สอง ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ดิฉันให้ความรักและเมตตาศิษย์ทุกคนอย่างสม่ำเสมอ โดยให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น ด้านแนะแนว ส่งเสริมและให้กำลังใจ ให้คำยกย่องชมเชย เป็นการเสริมแรงให้นักเรียนเกิดความมั่นใจ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่อง เชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม สาม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ดิฉันในฐานะเป็นครู ตระหนักดีว่า การเป็นครูที่ดีจะต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่และวิชาชีพ มีการวางแผน และการบริหารงานแบบนักเรียนมีส่วนร่วม อุทิศเวลาและเสียสละเพื่องานราชการ โดยไม่เหน็ดเหนื่อย นอกจากเพื่อพัฒนาการเรียนแล้ว ยังอบรมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีความเมตตา เสียสละเพื่อส่วนรวม สี่ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน และยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีส่วนร่วมในวัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ห้า การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดิฉันพึงระลึกเสมอว่าการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผล ผู้ที่ได้พบเห็นเกิดความประทับใจ และนำไปปฏิบัติดำรงชีวิตหลักตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย มีความประหยัดอดออม มัธยัสถ์ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน เข้ารับการอบรมหลักสูตรเกี่ยวกับอาชีพ การดำรงชีวิต ตามหน่วยงานจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ดิฉันได้ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ศึกษาจัดทำและออกแบบกิจกรรมสื่อการเรียน และเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ นำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ มุ่งมั่นพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง เข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนาทางวิชาการ จากหน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง สมรรถนะที่สอง การบริการที่ดี ดิฉันมีความตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริการ ประสานผู้ปกครอง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองไว้วางใจ ในการฝากลูกหลานไว้มาดูแล และให้การศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม ชุมชน และหน่วยงาน สมรรถนะที่สาม การพัฒนาตนเอง ดิฉันมีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยการเข้าร่วมประชุมทางวิชาการ การอบรม สัมมนา แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ด้านวิชาการ กับเพื่อนร่วมงานอย่างสม่ำเสมอ สมรรถนะที่สี่ การทำงานเป็นทีม ดิฉันให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อนร่วมงาน แสดงบทบาทผู้นำ ผู้ตามได้อย่างเหมาะสม ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์กับบุคคลที่หลากหลาย เสริมแรงให้กำลังใจ ส่งเสริม สนับสนุน เพื่อนร่วมงานในการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่ห้า การออกแบบการเรียนรู้ ดิฉันมีความรู้ความเข้าใจ เรื่องการออกแบบการเรียนรู้และนำผลการออกแบบนำไปใช้ในการเรียนรู้ได้ สมรรถนะที่หก การพัฒนาผู้เรียน ดิฉันมีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน พัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกาย สุขภาพจิตของผู้เรียน ปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตย ภูมิใจในความเป็นไทยให้แก่ผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สมรรถนะที่เจ็ด การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศการเรียนการสอน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ดิฉันปฏิบัติหน้าที่หลักเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียน ปฏิบัติพัฒนาทางวิชาการศึกษา ประสานความร่วมมือผู้ปกครอง คนในชุมชน ให้บริการสังคม ด้านวิชาการ และหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมาย จัดการเรียนรู้ โดยวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง แก้ปัญหาและวิจัยชั้นเรียนได้อย่างเป็นระบบ มีการวัดประเมินผล การเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามมาตรการการเรียนรู้ที่สถานศึกษากำหนด มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ มีทักษะการรักการทำงาน มีคุณธรรมและจริยธรรม ตามลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษา ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ